สวัสดีครับมาพบกับรายการอีหยังวะ EP 33 นะครับผม รายการอีหยังวะเป็นรายการที่เอาข่าวเอาเรื่องเล่าต่างๆหรือว่าอะไรต่างๆนานาทั่วโลกทั่วโซเชียลทั่วประเทศไทยมานั่งดูมานั่งชมแล้วก็มานั่ง react ว่าเฮ้ยมีเรื่องอีหยังวะบนโลกนี้ด้วยเหรอใครชื่นชอบรายการวันนี้เจอกันทุกวันจันทร์นะครับแล้วก็อย่าลืมฝากกดไลค์คลิปนี้ฝากกดติดตามช่องกด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ใหม่ๆของช่องเรานะครับฝากคอมเมนต์ใต้คลิปครับมีอะไรเสนอแนะแนะนำติชมคอมเมนต์มาได้ยินดีรับฟังนะครับผมแล้วก็ฝากแท็กคนที่คุณรักใต้คอมเมนต์จะทำให้เขาเห็นคอนเทนต์นี้ไปพร้อมกับพวกเรา แล้วก็อย่าลืมครับฝากแชร์คลิปนี้ออกไปยังโซเชียลที่คุณรักและช่องแชทที่คุณชอบจะทำให้เขาเห็นคอนเทนต์นี้ไปพร้อมกับพวกเราทุกคนด้วยนะครับ เพื่อเป็นการเสียเวลาครับ ไม่เสียเวลาไปดูกันดีกว่านะครับว่าวันนี้มีคอนเทนต์หรือเรื่องราวอีหยังวะอะไรบ้างที่น่าสนใจครับ ไปดิ ม้าหลุดเข้าสถานีรถไฟชาวซิดนีย์งงมาไงไม่รอดเจ้าที่จับได้ เอาตรง มันลอดผ่านที่เก็บเงินมาได้ไงวะ งงไงอ๋อบางสถานีเขาจะไม่มีที่กั้นนี่หว่าแต่ไปแท็บเอานี่หว่า เอาละฮะก็เดี๋ยวไปดูเนื้อข่าวย่อๆกันดีกว่าว่ามีเรื่องราวเกิดขึ้นอะไรยังไงครับไปวันธรรมดาของชาวซิดนีย์นะครับที่ออสเตรเลียนะครับก็งงครับชาวเมืองว่ารอรถไฟดีๆมีม้าเข้ามามีผ้าเช็ดตัวมาด้วยเพิ่งอาบน้ำหรือเปล่าจ้าเนี่ยไปดูกันนะครับว่าเนื้อข่าวเต็มๆมีอะไรยังไงครับไปมีภาพจากวงจรปิดซึ่งเห็นม้าตัวหนึ่งหนีออกมาและบุกเข้าไปภายในสถานีรถไฟแห่งหนึ่งในมหานครซิดนีย์ครับทำให้บรรดาผู้คนงงเป็นไก่ตาแตกใช่เป็นผมก็งงมาไงเนี่ยซึ่งเจ้าหน้าที่ต้องส่งสัญญาณเตือนไปยังคนขับรถไฟและบอกให้ชะลอความเร็วรอบของสถานีในที่สุดครับเจ้าหมาตัวนี้ก็ถูกควบคุมตัวไว้ได้และนำกลับที่สถานที่เลี้ยงอย่างปลอดภัยนะครับโอ้โหสุดยอดเลยนะครับเนี่ย นี่หรือเปล่าที่ว่าแรงม้า มาจริงครับม้า ไส้กรอกแรคคูนเยอรมนีแก้ปัญหาแรคคูนบุกเมืองชิมแล้วเนื้อนุ่มแถมไขมันต่ำ ไม่ได้ชวนดราม่านะ ประเทศไทยอ่ะไส้กรอกลิงต้องมา หยอกหยอกหยอกไม่เอาดิเอาแค่พอประมาณแล้วกัน เดี๋ยวไปดูเนื้อข่าวย่อๆแล้วก็เนื้อข่าวเต็มๆกันดีกว่านะครับไป มิติใหม่แห่งวงการไส้กรอกนะครับคนเยอรมันเขาแก้ไขปัญหาแรคคูนบุกเมืองครับด้วยการเอาน้องมาทำเป็นไส้กรอกครับชิมแล้วเนื้อนุ่มไขมันต่ำประเทศเขาอนุญาตให้ล่าแรคคูนได้ครับพี่ร็อกเก็ตงานเข้าแน่งานนี้นะครับโอ้โห เดี๋ยวไปดูเนื้อข่าวเต็มๆกันดีกว่าครับผมชอบโลโก้ข้างหลังมากเลยอยากรู้จังเลย ไงไส้กรอกเยอรมันอ่ะ ที่กรุงเบอร์ลินครับประเทศเยอรมนีไมเคิลไลส์นะครับพ่อครัวหนุ่มซึ่งเขาได้คิดค้นเมนูไส้กรอกเนื้อแรคคูนครับและได้การตอบรับอย่างดีจากลูกค้าเสียด้วยนะครับนอกจากนี้ยังมีเมนูอื่นที่ทำจากเนื้อแรคคูนอีกมากครับเช่น meatball <laughs> อยากลองจังเลยฮะ น้องอยู่ยากแล้วแหละ ทั้งนี้ครับแรคคูนครับเจ้าสัตว์น่ารักน่าชังพวกนี้ครับตามธรรมชาติแล้วครับพวกมันเป็นสัตว์ท้องถิ่นในอเมริกาเหนือครับแต่ปรากฏว่าครับมีคนนำมันมาเลี้ยงในเยอรมนีและปล่อยมันออกไปจนพวกมันต่างออกลูกออกหลานจึงมีการอนุญาตให้ล่าแรคคูนซึ่งถือว่าเป็นสัตว์ต่างถิ่นได้นะครับอ๋อ alien species นะครับและพวกมันยังไม่มีศัตรูตามธรรมชาติในเยอรมนีด้วยครับทำให้พวกมันแพร่พันธุ์อย่างรวดเร็วโห โดยนายไลส์นะครับซึ่งเคยเป็นช่างซ่อมรถยนต์ครับบอกว่าปกติแรคคูนพวกนี้หลังจากถูกล่าก็มีคนเอาซากไปทิ้งเฉยๆครับทำให้เขาผุดไอเดียที่จะแปรรูปพวกมันออกมาเป็นอาหารครับโดยเขามีใบอนุญาตล่าแรคคูนครับบนพื้นที่ 2,000 เฮกตาร์นะครับ ครับ สุดยอดฮะ หลังจากล่าแรคคูนที่ได้แล้วนะครับก่อนจะถูกนำไปแปรรูปครับสัตวแพทย์จะไปที่ร้านครับเพื่อตรวจสอบซากทั้งหมดครับตัวอย่างจะถูกส่งไปยังห้องปฏิบัติการจากนั้นครับจะได้รับตาประทับของสหภาพยุโรปครับหรือ EU ครับและในที่สุดครับก็สามารถแปรรูปเนื้อได้โดยแรคคูนแต่ละตัวจะให้เนื้อประมาณ 2 ถึง 2.5 กิโลกรัมครับก็คือ 2 โลหรือ 2 โลครึ่งครับแล้วแต่ปริมาณตัวหรือว่าน่าจะเป็น น้ำหนักมากกว่านะครับเหมือนน้ำหนักทั้งหมดนะ โดยไลส์กล่าวว่าลูกค้าหลายคนบอกว่าเนื้อแรคคูนมีความนุ่มครับอีกทั้งยังมีไขมันต่ำทำให้เกิดความต้องการสำหรับผู้ที่ไม่อยากกินเนื้อหมูอีกด้วยนะครับอ๋อ ทั้งนี้ทั้งนั้นครับแรคคูนเป็นสัตว์ที่มีหน้าตาน่ารักครับพวกมันจะปรากฏตัวบ่อยๆบนโลกโซเชียลมีเดียครับโดยพวกมันมักจะคุ้ยหาขยะซ่อนห้องใต้หลังคาครับและโรงรถของผู้คนนะครับอ๋อน้องน่ารักซึ่งนายไลส์นะครับบอกอีกว่านะครับเขาไม่ได้เป็นพวกต่อต้านแรคคูนแต่อย่างใดครับและผมคิดว่าสัตว์พวกนี้น่ารักมากๆครับแต่แม้ว่านะครับมันน่ารักยังไงเราก็ต้องควบคุมพวกมันนะครับถูกต้องครับ เห็นด้วยเลยครับต้องควบคุมนะฮะ เอาเลยไส้กรอกลิงกูยินดีเลย สุดยอดปะล่ะมีจริงป่วยโรคแวมไพร์ครับครอบครัวช็อกสาวเป็นเมนจู่ๆอ้วกสีดำแพ้แสงพบหมอป่วยเป็นโรคแวมไพร์รักษาไม่หายครับเดี๋ยวไปดูเนื้อข่าวย่อๆและเนื้อข่าวเต็มๆกันดีกว่านะครับที่จีนครับหญิงสาวคนนี้ปวดประจำเดือนครับทานยาแล้วอาการไม่ดีขึ้นต่อมาเธออาเจียนของเหลวเป็นสีดำออกมานะครับผิวหนังพุพองหมอวินิจฉัยพบว่าเธอเป็นโรคเม็ดเลือดแดงโพโตฟอร์ฟิเรียนะครับขออภัยถ้าอ่านผิดนะครับ หรือเรียกกันว่าโรคแวมไพร์ครับเกิดขึ้นเพียง1ใน 50,000 คนครับและยังไม่มียารักษาให้หายขาดด้วยนะครับผมเฮ้ย เดี๋ยวไปดูเนื้อข่าวเต็มๆกันดีกว่าว่าคือโรคอะไรยังไงครับไป คิดว่าหมอล้อเล่นครับสาวปวดท้องประจำเดือนจู่ๆอาเจียนสีดำแพ้แสงรุนแรงครับตรวจพบป่วยเป็นโรคแวมไพร์รักษาไม่หายนะครับตามการรายงานพบว่าหญิงสาววัย 20 ปีครับอาศัยอยู่กับครอบครัวในหางโจวครับมณฑลเจ้อเจียงประเทศจีนครับตั้งแต่เข้าสู่วัยแรกรุ่นครับเธอต้องทุกข์ทรมานจากอาการไม่สบายระหว่างมีประจำเดือนครับ อย่างไรก็ตามครับประมาณ1ปีที่ผ่านมานะครับอาการปวดดูเหมือนจะรุนแรงขึ้นครับดังนั้นครอบครัวจึงพาเธอไปหาหมอแต่กลับไม่พบปัญหาสุขภาพที่เกี่ยวข้องครับตั้งแต่นั้นเธอคิดมาเพราะว่าเป็นสภาพร่างกายของตนเองครับจึงเลือกใช้ยาแก้ปวดและแทบไม่อยากออกไปไหนเลยในช่วงมีประจำเดือนนะครับ จนช่วงล่าสุดครับที่มีอาการปวดประจำเดือนและกลายเป็นเรื่องผิดปกติอย่างมากครับปกติเธอมักจะมีอาการปวดเล็กน้อยในช่วง2วันแรกของการมีประจำเดือนครับแต่วันนี้ผ่านไป4วันแล้วครับอาการเจ็บปวดมีแต่ยิ่งรุนแรงขึ้นอีกครับนอกจากนี้ครับร่างกายเธอรู้สึกเจ็บเป็นไข้ไวต่อกินอาหารและแสงแดดครับและผิวของเธอก็ซีดเซียวนะครับ และเมื่อเข้าไปห้องน้ำครับก็พบว่าปัสสาวะของเธอเป็นสีแดงครับแต่โดยธรรมชาติแล้วครับให้สันนิษฐานว่ามันผสมกับการมีประจำเดือนครับอาจมีนะครับวงเล็บครับจนกระทั่งเธออาเจียนเป็นของเหลวสีดำแปลกๆครับออกมาซ้ำๆครับและผิวหนังของเธอก็เกิดอาการพุพองในที่สุดครับเธอก็ไปตรวจที่โรงพยาบาลประชาชนหางโจวหมายเลข1ตามคำแนะนำของครอบครัวนะครับ และที่น่าแปลกแผนกสูติศาสตร์นะครับไม่พบปัญหาอีกเช่นเคยนะครับและการปวดท้องที่ไม่เกี่ยวข้องกับตับและท้องของเธออีกด้วยนะครับแต่ขณะเดียวกันครับกลับพบโซเดียมในเลือดต่ำมากครับพร้อมด้วยอาการแปลกๆอื่นๆอีกนะครับโรงพยาบาลจึงตั้งทีมคำปรึกษาจากสหวิชาชีพอย่างรวดเร็วครับนำโดยนายแพทย์จางเสี่ยวฟ่างครับรองภาควิชาโรคข้อและวิทยาภูมิคุ้มกันนะครับโหหลังจากการทดสอบและการประเมินอื่นๆหลายๆครั้งครับนายแพทย์จางก็ประกาศวินิจฉัยขั้นสุดท้ายในที่สุดคือโรคเม็ดเลือดโปโตพอร์ฟิเรียครับหรือ EPP ครับหรือที่เรียกกันว่าโรคแวมไพร์นะครับในตอนแรกที่ได้ยินเด็กสาวตกใจมากจนพูดไม่ออกครับผมก็ตกใจเหมือนครับคิดว่าหมอกำลังล้อเล่นครับ <laughs> เรื่องนี้ไม่ล้อเล่นกันแน่นอนครับเพราะนี่เป็นครั้งแรกที่เธอได้ยินชื่อโรคประหลาดเช่นนี้ครับเธอจึงคิดเสมอว่านี่เป็นเพียง character ในตัวละครภาพยนตร์เท่านั้นครับ อ๋อ ถอดรหัสโรครักษาไม่หายโรคแวมไพร์กันนะครับ ถอดรหัสโรครักษาไม่หายโรคแวมไพร์นะครับนายแพทย์จางเล่าว่าครับเมื่อเขามาถึงโรงพยาบาลครับผู้ป่วยมีอาการตื่นตระหนกมีไข้เจ็บปวดสมาชิกในครอบครัวเล่าว่าผู้ป่วยมีการอาเจียนเป็นสีดำนะครับมีอาการนะครับ และบ่นตลอดเวลาว่าปวดท้องเหนื่อยล้าได้กลิ่นแปลกๆและกลัวแสงครับตรวจหาระดับโซเดียมในเลือดต่ำมากมีอาการชักเล็กน้อยปัสสาวะสีแดงสัญญาณของโรคโลหิตจางนะครับ อย่างไรก็ตามครับอาการปวดกล้ามเนื้อและช่องท้องนี้แตกต่างกันสิ้นเชิงครับกับอาการปวดที่เกิดจากการปวดประจำเดือนครับอีกทั้งคนไข้บอกว่าในปีที่ผ่านมามักจะเจออาการคล้ายๆกันอย่างนี้ไม่มากก็น้อยครับหลังจากตรวจอาเจียนปัสสาวะและอุจจาระเพิ่มเติมเมื่อเปรียบเทียบกับอาการแล้วสรุปได้ว่าผู้ป่วยอยู่ในกลุ่มอาการของผิดปกติของเลือดด้วยนะครับก็คือ EPP ครับ ว้าว และคุณหมอยังได้อธิบายเพิ่มเติมไปว่ากลุ่มอาการนี้ถูกเรียกว่าโรคแวมไพร์ซึ่งเป็นโรคที่หายากเกิดได้เพียง1 ใน 50,000 เท่านั้นนะครับนี่คือกลุ่มของโรคที่เกิดจากการสะสมเพอร์ไฟรินในร่างกายผิดปกติครับเนื่องจากขาดเอนไซม์บางชนิดครับหรือการทำงานของเอนไซม์ลดลงครับส่งผลต่อระบบประสาทและผิวหนังทำให้เกิดความผิดปกตินะครับ อาการทางคลินิกของระบบทางเดินอาหารและระบบประสาทครับเช่นคลื่นไส้อาเจียน ท้องร่วงอาการขาดน้ำปวดกล้ามเนื้อปวดท้องวิตกกังวลนอนไม่หลับเหงื่อออกมากผิดปกติครับอาการประสาทหลอนครับชักสับสนระหวาดระแวงปัสสาวะสีแดงบุคลิกภาพเปลี่ยนแปลงโดยเฉพาะโรคผิวหนังเกิดอาการเมื่อผิวหนังโดนแสงแดดนะครับเช่นตุ่มพองคันผิวหนังบวมผิวหนังแดงปัสสาวะแดงเนื่องจากผู้ป่วยจำเป็นต้องหลีกเลี่ยงแสงจึงเรียกโรคนี้ว่าโรคแวมไพร์ครับนายแพทย์จางกล่าวไว้ว่านะครับโดยสิ่งที่สำคัญที่สุดครับโรคแวมไพร์เป็นโรคที่ไม่สามารถรักษาให้หายขาดได้ครับคุณหมอเตือนว่าครับหากไม่ได้รับการรักษาอย่างทันท่วงทีครับโรคนี้อาจมีความผิดปกติของอิเล็กโทรไลต์นะครับปัญหาทางระบบทางเดินหายใจผิวหนังถูกทำลายอย่างรุนแรงครับผิดปกติทางการทำงานตับและไตและลำไส้อุดตันในกรณีที่รุนแรงนะครับ แม้จะไม่มีการรักษาเฉพาะโรคนี้หรือยารักษาโรคนี้โดยเฉพาะครับแต่สามารถควบคุมอาการได้ครับโดยอาการต่างๆจะเกิดขึ้นการรับประทานยาบางชนิดครับแสงแดดการสูบบุหรี่แอลกอฮอล์หรือสารกระตุ้นครับการอดอาหารมากเกินไปหรือการติดเชื้อครับดังนั้นครับจึงแนะนำให้ผู้ป่วยหลีกเลี่ยงการดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ครับนอนหลับให้เพียงพอครับหลีกเลี่ยงความเครียดเกินไปหลีกเลี่ยงการติดเชื้อโรคร้ายแรงครับรวมถึงการมีวิถีชีวิตที่มีสุขภาพดีครับ อ๋อฮะ เป็นอย่างไรกันบ้างครับกับ EP นี้นะครับชื่นชอบอย่าลืมฝากกดไลค์คลิปนี้ฝากกดติดตามช่องกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ใหม่ๆจากช่องเรานะครับฝากคอมเมนต์ใต้คลิปครับมีอะไรเสนอแนะแนะนำติชมคอมเมนต์มาได้ยินดีรับฟังและพัฒนากันพร้อมกันไปพร้อมกันกันพร้อมกันเลยล่ะ ไปพร้อมกันด้วยนะฮะ แล้วก็ฝากแท็กคนที่คุณรักใต้คอมเมนต์จะทำให้เขาเห็นคอนเทนต์นี้ไปพร้อมกับพวกเราครับฝากแชร์คลิปนี้ออกไปยังโซเชียลที่คุณรักและช่องแชทที่คุณชอบจะทำให้เขาเห็นคอนเทนต์นี้ไปพร้อมกับพวกเราทุกคนด้วยนะครับ ขอให้มีความสุขในวันสงกรานต์น่าจะเป็นวันสุดท้ายๆแล้วป่ะ ซึ่งบางคนพรุ่งนี้ทำงานแล้วนะครับก็ขอให้มีความสุขและเดินทางกลับบ้านอย่างปลอดภัยมีความสุขในวันขึ้นปีใหม่ไทยแบบนี้นะครับขอให้มีความสุขทั้งปีและก็ตั้งใจทำงานเพื่อหาเงินมาเที่ยวมากินกาแฟฮะ ยอกยอกยอกครับพรุ่งนี้มีคอนเทนต์ชิดแชทมาดูกันมาชมกันได้ครับขอบคุณคุณเด้าอ่ะรู้คุณด้วยเลยขอบคุณด้วยครับวันนี้ครับขออภัยด้วย ลิ้นเปรี้ยครับ ไปเจอกันใหม่ครับ EP หน้าแล้วก็พรุ่งนี้คอนเทนต์ชิดแชทครับขอบคุณทุกคนด้วยไป